ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าคนไทย
ไม่รู้อะ อ๋อ นะลูกซองเหมือนเดิม เฮ้ยไม่ต้องฮิวมีแทงอยู่ นี่ไงมีฮิวแล้วไงตัวสุดท้ายอ่ะ
ก็หนูในฮิว
ฮิว
อันนี้ก็ฮิวใช่ปะไอตัวหัวม่วงอ่ะ
เออหัวม่วงก็ฮิว
แต่เป็นทุกตัวที่เป็นตัวฮิวมี damage แรงหมดเลย
โอ้ damage แรงอะมะ ทำ damage ไปเลยเดี๋ยวพี่แทงให้
เอ้ยอันนี้เหมือนดันนะดัน ดัน
นี่ไงก็ฮิวคู่ให้พี่ไงแล้วพี่ก็ดันให้ <laughs> ตัวแทง
Force is the miracle.
เรากันไม่ให้มันดันนะ
กันไม่มันดัน
เออใช่
อ๋อได้เดี๋ยวจัดให้ถนัด
อ๋อมันจะออกมาจากประตู
โอเคโอเค
ดื้ออย่าห้าวดื้อ
เดี๋ยวแทงให้ มาละ เจ็บหนักหนึ่งตัวสวย
เอ้ยมันอยู่หลังเข้าสามตัวเลยเอาไม่ได้
ตาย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 อยู่ไหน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  อ๋อเห็นละ แป๊บหนึ่งสวยสวย เฮ้ยมาใหม่อะ ตาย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 หัวแตก มาเยอะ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  ชนชน ขี่หัว นัวนัวครับนัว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 มองไม่เห็นแล้วกูก็ยิง โอ้ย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 นี่มีก่อนี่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  โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เจ็บเจ็บเจ็บจังเลยเจ็บเจ็บเจ็บจังเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย ทำอะไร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 โอ้ยิงไม่ได้อะ แทงแทงแทงรู้จักแทงว่ารู้จักแทงว่ารู้จักแทงว่า เอ้ยสวย sniper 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 เฮ้ยมันมาเยอะเลยเยอะเยอะ เอาตั้งโล่ให้อยู่ ออกมาแล้ว เออ stun stun แล้ว stun แล้ว มองไม่เห็น แฟงแฟงแฟง ตาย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  เฮ้ย เพียบเลย ตั้งโล่ เออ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 เอาว่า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 ไม่สนแล้วไม่สนใจไม่สนใจกูอะกูแทงแล้วเว้ยกูแทงแล้วเว้ยยิงโดนเปล่า แทงพิวรู้จักเปล่า ใจ อันแน่ โผล่ก็แตก ไม่กล้าโผล่ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะ reload กอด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 แล้วก็ยิงจริง จะตายจะตาย ยิว อ้าวทำอะไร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  แทงแทง ฮิวเอ้าเลือดเต็มนี่หว่าฮิวทำไมเนี่ยเดี๋ยว stun นะ stun นะ stun ได้แล้ว ยิงฟรียิงฟรียิงฟรี แทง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  แทง
โคตรเฮียเลยอ่ะไม่ให้เขาออกมาเลย
ไม่ให้ออกเลย ว้า MVP มา สุดยอด
แม่งกดอะไรตัวเองได้ด้วย
ว้า
เฮียหนูน้องดาว13เลยอะ
โอ้โหโหดมาก
อะไรขนาดนั้นนะ
ก็ว่าไม่เลือดเต็มตลอดเลยออมฮิวนี่หว่า แทงเลือดเต็ม นู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น เจ็บเจ็บเจ็บตัวหนึ่งสวย ลูกซองยับลูกซองลูกซองยับลูกซองยับ จะตาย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 ไว้ไหนจะตายจะตาย จะเอ๋ อ๋ออ๋อจะตายจะตายจะตาย มาแล้ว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  ตาย เอ้ยโตโร่ปันปัน เออ อุ้ยโหดมาก กันได้อยู่ มึงก่อนเลยนะมึงก่อนเลยแหลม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  แหลมแหลมแหลม เฮ้ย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 จะยิงจะยิงฮ่า โอ้ย มาเกิดด้านเดียวเหรอมันมาเกิดด้านอื่นมั่งเหรอ สงสารว่ะ ตอนนั้นจะตายแล้วเออ ฮ่าเรียบร้อย สวยครับ เลยอะ แทง <laughs> ฮ่า ยิงหลบแมือ ฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อยหนึ่ง อ้าวตายตายแล้ว โอ้ยแอบข้างในเว้ย ยิงหลังอยู่ยิงหลังอยู่ จะตายจะตาย สวย สวย จะตาย เคลียร์สวยจิ๊บ อุ้ยระเบิดตกใจนิวอ่ะ อ๋อ ปัดชีฟปัดชีฟ จะตายสวย สวยสตันสตันละ ตาย เฮ้ยตัวนี้มันได้เลือดฮิวอ่ะตาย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  โอ้ยตึงไว้เกมนี้ แต่ฝั่งเขาเสียเปรียบก็เกิดได้แค่นี้ด้านเดียวอะ ว้า ฝั่งที่มาจะเข้ามามันเสียเปรียบมากเลยอะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นแต่ตัวสวยๆอะฝั่งเรามีกับปะอยู่ไม่ต้องกลัว ฝั่งเรามีกับปะอยู่
กับปะอ๋อกับปะเริ่มแล้วเหรอ
<laughs> กับปะน่ารักหิวให้ด้วย
คนอื่น
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อยึด ยิงเขาให้ เอ้ยตัวนี้มันเก่งเว้ย แต่ยังวะ เดี๋ยวขอบครับของครับฮิวให้ของครับ รอ เกิดทางนี้ <laughs> จะตายสวย <laughs> จุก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 เลือดหายอ่ะ
มีใครก็นอน
มาละ ไอ้ตัวนี้ถึกว่ะตัวแท้งเหรอ จะตายแล้วจะตายแล้ว ตัวแท้งแม่งเลือดถึกว่ะ เดี๋ยวยิงตัวนี้ก่อนตัวนี้ไม่ค่อยถึก
มาเรียนแบบ
โอ้โห โอ้โห ตัวยิวมันไอ้นี่ว่ะ ตัวยิวมันเดือดว่ะ เอาตัวนี้จะตายแล้วว่ะ เอาแม่งก่อนเลยเนี่ย ตัวยิววะ โอเคแตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้ว ตัวแทง สตันไอ้แทงมึงโดนกูแน่มึง นักหรอพิวนักหรอ เรื่องมึงเด้งหรอ เอา สวย เนี่ยไอ้คุณหมอเนี่ยเอาคุณหมอก่อนเนี่ยไอ้คุณหมอเนี่ย ตัวยิวมันโหดยิงแรงด้วยเอาคุณหมอเอาคุณหมอก่อน คุณหมอตาย เดี๋ยวตัวแทงมันจะมาละ ตาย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 สวยสวยสวย ตายแล้วตัวแทงมา อ๋อตัวฮิวไม่อยู่มึงก็แตกเลยตัวฮิวไม่อยู่อ่ะ แทง โดน ตัวฮิวไม่อยู่ทีมก็แตกหมดอ่ะ <laughs> ทีมฮิวไม่อยู่ก็แตกหมดอ่ะ ตัวฮิวสำคัญสุดแล้วเนี่ยต้องยิงไปตัวฮิวก่อนตัวฮิวแม่งยิงแรงแล้วโหดมากเลยฮิวแม่นมากอ้าวชนะ <laughs> ยังไม่ทันเส้นใหม่เลย
นั่งโหดจัด
ไอตัวฮิวอ่ะตัวแบบตัวเดียวเลยอ่ะสุดยอดอ๋อมอ๋อมก็มีฮิวนี่หว่า มาละ สวย
หมอตายไปแล้ว
หมอตายแล้วหมอตายแล้ว
เพื่อนมันตัว damage เลย
หมอ ตายหนึ่ง สวย หมอตายไหม
ยังไม่ตายครับตายอยู่ไม่อยากตาย
อ๋อ จะตายแล้วไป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  ตาม <laughs> หมอแหลมหมอแหลม <laughs> ใจเอ๋ อุ้ยสตัน ซี สวยสวยสวย แทงหนึ่ง
Just a little bit of juice.
สตัน เอาเกี่ยวหมอก่อนเลย หมอตายหมอตาย
It's okay. I'm right here.
กูแทงก็เลือดเด้งว่ะ อุ้ย แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้ว เอาเหลือเราคนเดียวยิงอยู่ มันได้ยึดล้นแล้วว่ะ แต่ก็30 วิแล้วอ่ะน้อง <laughs> น้องเหมือนจะไม่ทันแล้วนะน้อง เน้นลุม เอาหมอตายมึงเหลือแท้ง <laughs> มึงเหลือแท้ง เหลือแท้งหมอตายเหลือแท้ง เรียบร้อย
เจอคนน้อง
เจอคนเจอคน
ลุงตู่นี่เล่นดี
<laughs> ตัว